ฉากเล่าเรื่อง เถียงนางคอย เรื่องนี้เป็นเรื่องของต้นและเพื่อนสนิทเขาชื่อยศ พวกเขาเคยเดินทางไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อถ่ายภาพเก็บบรรยากาศภาพบ้านๆของชนบท พวกเขาได้สัมภาษณ์ยายทอง หญิงชราของหมู่บ้าน ที่เล่าเรื่องราวของนางคอย หญิงสาวที่ถูกหลอกให้มารอคนรักในที่นี่จนเสียชีวิตด้วยความอาฆาต ในระหว่างที่พวกเขาเดินถ่ายภาพ ต้นเริ่มได้ยินเสียงแผ่วเบาจับใจความไม่ได้จากบริเวณแถวนั้น ยศเริ่มรู้สึกว่ามีคนเดินผ่านไปทางด้านหลัง แต่พอหันกลับไปก็ไม่พบกับอะไรเลย เมื่อต้นเดินเข้าไปในเถียงนา กล้องของเขาจับภาพเงาดำมุมหนึ่งของเถียงนา แต่พอหันกลับไปมองก็ไม่พบอะไร แต่เสียงกระซิบก็เริ่มชัดขึ้น มาแล้ว มาแล้วหรือ แล้วอากาศก็เย็นลงอย่างผิดปกติ ต้นนำความสงสัยกลับไปถามยายทองอีกครั้ง ยายเล่าเรื่องว่า นางคอย หญิงสาวที่ถูกชายคนรัก หลอกให้มาพบที่เถียงนานี้ แต่เขาก็ไม่เคยกลับมาหานาง นางคอยอยู่หลายวัน จนเสียชีวิต วิญญาณเธอจึงวนเวียนรอคนรักอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวในคืนนั้น ต้นนอนหลับฝันเห็นหญิงสาวในชุดโบราณ เธอร้องไห้อยู่ในเถียงนา เธอหันมาหาต้น พร้อมเอ่ยเสียงเศร้า เขาจะมาไหม เขาจะมาไหม ต้นสะดุ้งตื่น พบว่าที่หน้าต่างมีรอยนิ้วมือ ต้นและยศพวกเขาพบสมุดบันทึกเก่าๆภายในเถียงนานั้น เปิดอ่านพบว่านางคอยไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ถูกหลอก แต่เธอถูกฆาตกรรมโดยชายที่เธอรัก วิญญาณเธอจึงยังคงรอเพื่อหวังแก้แค้น ต้นตัดสินใจกลับไปที่เถียงนานั่นในเวลากลางคืนเพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณแต่ทันใดนั่น วิญญาณนางคอยก็ได้ปรากฏตัว และถามว่าเขาจะมาไหม เขาจะมาไหม ก่อนที่เธอจะลอยเข้ามาหาต้นด้วยแววตาอาฆาตเมื่อเป็นเช่นนั้นต้น ได้บอกให้วิญญาณได้ฟังว่าเธอถูกหลอกนะและเธอโดนฆ่าไปแล้ว เสียงวิญญาณกรีดร้องก่อนที่ร่างของเธอจะเลือนหายไป เหลือเพียงเสียงเฮือกสุดท้าย ฉันจะรอ รอต่อไป บทสรุปของเรื่องนี้ การปล่อยวางในอดีตเพื่อก้าวสู่ปัจจุบันที่ดีและอนาคตที่ดียิ่งกว่ามันคือสัจธรรม
ฉากเล่าเรื่อง